เอาหนูถอดทำไมลูก
แต่หนูไม่เอาไหน
หนูไม่เอา หนูไม่เอามายายใส่ให้ถอดให้ อันนี้ของน้องเพชรเหรอ
นั่นของน้องเพชร
น้องเพชรอีกข้างหนึ่งไปไหนอะลูก
ดึงดูตรงนู้น
โอ้ยมันต้องเอามาเก็บนะ แล้วมันหาย อ่ายังไม่มีถุงเลย เอายังไม่ไม่มีกระเป๋าเลยโอ้ไม่อยู่
ไปกันไปแล้ว
มามามาถอยถอยมา พี่พลอยถอยพี่พลอยถอย
นี่ไง
ถอย โอ้โดนน้ำเลยมา มันโดนน้ำนะ ยายจะไปรดน้ำทางนี้ ถอยไปเดินไป เดินไปเดินไป อ๋อธงชาติเหรอน่ะ <laughs> ทำมือให้ลูก <laughs> ยายร้องถูกไหมลูก ร้องถูก
ร้องถูกไม่ได้
ทำไมอ่ะ ได้ยินเสียงเพลง ได้ยินเสียงเพลง
เออเออ
ใครเปิดเพลงอ่ะลูก ตาฝนอ๋อ
เออ
เออฮึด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  ติดข่อยหลายพี่น้องเอ้ยข่อยจะไปโรงเรียนในจังไดมุกเจ้าเบิ่งมัน ข่อยไปเซกับบ่ได้น้ำเอิ้นหา มึงเอิ้นหาแกแก โอ้ยยายจูจะเปียกไหม มันจะเปียกยายเสร็จแล้วนะฝั่งนี้ยายจะไปหน้าบ้านแล้วนะ หอมเป๋มาเกิดที่นี่หลายเลย หอมเป๋ตัวนี้ ค่ะ เอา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  เดี๋ยวทามามามา เดี๋ยวเรียกตาจ่ามาได้น่ะถ้าไม่ลุกขึ้นมา ใช่เลย เออ กันถ้าทำกันน่ะไม่ได้นะตาจับ ทำกันไม่ได้ ยายไม่ช่วยนะ ถ้าพูดไม่ฟังน่ะถ้าไม่รักกันน่ะ อันนี้ถ้าปิดบักเคียหน่อยข่อยต้น ปิดมาระวังรถตก <laughs> เปียกนะ มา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  มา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  เนี่ยพูดอ่ะ ถุงมาเก็บบักทั่วแง้มยี่เน่า ถุงมาเก็บบักทั่วแง้ไปกิน ไปกินขอนแก่นเร็วทั่วแง้หลายให้คนนะ โอ้บักทั่ว บักทั่วยังกะลูก ฮะ
ยังไม่ได้น้ำมันจะแห้ง
มันจะแห้งอะไรมันจะเปียกตัว พี่พลอย บักทั่วยังเกาะ
บักทูแฮ่
<laughs> บอกมวนหลายน้องเพชรบักทั่วยังกะลูก
บักทูแฮ่
น้องเพชรพูดสิ
พ่อแต้มชุมมือหายน้องเพชรไปไหน
เอ้าอยู่ในกระเป๋ายาย
บักทูแฮ่อยู่นั่น
เออบักทั่วแห่ผู้สาวบ้านหัวเตยบักทั่วแห
เออ่
บักทั่วแห่เอ้ย เพชร โย่ เปิดกางเกงว่าดึงกางเกงไผ่ลงแม่ขอยกับมือว่าว่างแม่
ฮะฮะ
<laughs>
หนูก็ตกใจนะ
มันก็ตกใจสิหนูก็มาดึงกางเกงยายมันก็ล่วงอ่ะสิ
ห่วย
ห้วยมาห้วยอีก <laughs>